วันนี้นะครับผมจะบอกวิธีขายของออนไลน์แบบเสือนอนกินนะครับ เป็นวิธีที่ ทำเงินบนออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ แบบเสือนอนกินกันเลยอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับ ก็วิธีทั้งหมดเนี่ย ง่ายๆสามขั้นตอนนะครับสามขั้นตอน นะครับแล้วคุณก็จะมีอาชีพบนออนไลน์ นะครับแล้วก็ สบายๆแบบเสือนอนกินกันเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสัญญาณก่อนนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยกด หัวใจกดแชร์กันก่อนเลยนะครับก็จะขอบคุณล่วงหน้านะครับเดี๋ยวขอเช็คสัญญาณ ก่อนนะครับภาพและเสียงโอเคไหม อ่า โอเคสัญญาณภาพและเสียง ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะครับ ขอแชร์ตัวเองนิดนึง ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าขอแชร์ก่อนนะครับ ใครเข้ามาก็ช่วยทักทายกันนะครับแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์นิดนึง เดี๋ยวสักครู่นะครับ แชร์แล้ว เดี๋ยวขอแชร์ลงกลุ่มหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับวิธีขายของออนไลน์ นะครับ คนที่เพิ่งเริ่ม คนที่ไม่รู้จะขายแบบ อยากจะมีรายได้บนออนไลน์นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะขายยังไง นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับแล้วผมจะมาบอก วิธีนะครับ สวัสดีครับคุณบาแวว ยินดีต้อนรับนะครับคุณบาแววครับผม วันนี้ มาบ่ายๆนะครับ ก็ หัวข้อวันนี้ก็คือจะมาบอกนะครับว่า วิธี ขายบนออนไลน์ แบบเสือนอนกินนะครับ แบบเสือนอนกินเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือ เสือมันเสือเนี่ย เสือก็คือ ล่าเหยื่อนะครับ ล่าเหยื่อแล้วก็ เก็บเอาไว้กิน นะครับเก็บเอาไว้กิน ไม่ได้ ไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้ล่าบ่อยๆนะครับก็เอาเหยื่อก้อนโต ล่าครั้งเดียวกินได้นานแบบนี้นะครับ เราก็มาขายแบบเสือนอนกินกันดีกว่านะครับ อ่าสวัสดีนะครับ คุณปัทมาครับ ยินดีต้อนรับนะครับ คุณปัทมาสบายดีนะครับ อ่าสวัสดีครับ คุณดีไปหมดทุกอย่างนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เดี๋ยวก็มาจะเริ่มกันเลยดีกว่าครับนะครับ มาเริ่มกันเลย ขายแบบเสือนอนกินเนี่ย ก็ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราต้องขายแบบสบายๆ คืออาจจะเหนื่อยครั้งเดียวนะครับ เหนื่อยครั้งเดียวอ่ะเหมือนเสือ ล่าเหยื่อเหนื่อยครั้งเดียว แต่เก็บเอาไว้กินเรื่อยๆ สบายๆ แบบนั้นนะครับ เราจะไม่ต้องทำกันแบบเหนื่อยๆ ไม่เอานะครับ วิธีใครที่ดูผมบ่อยๆเนี่ยก็จะทราบนะครับว่าผมเนี่ยทำ dropship นะครับ ผมขายแบบ dropship ก็รู้คำตอบกันแล้วนะครับ ก็คือถ้าจะทำออนไลน์ อยากจะขายบนออนไลน์ ให้มาทำแบบ dropship นะครับ ก็คือวิธีที่หนึ่ง คุณขายแบบ dropship คุณเลือกวิธีขายก่อนนะครับ ว่าคุณจะขายแบบแบบไหนแบบสต็อกแบบไม่สต็อก ถ้าคุณเลือกแบบสบาย คุณก็เลือกแบบ dropship นะครับ ก็จะทบทวนกันอีกทีหนึ่งก็ได้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ คนที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับ คนที่ยังไม่เคยฟังผมมาก่อน ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่าวิธีการ dropship คืออะไร dropship ก็คือขายของบนออนไลน์นะครับ ขายของบนออนไลน์ แบบไม่ต้องสต็อกของนะครับ เรียกว่า dropship นะครับ ทีนี้บางคนก็จะรู้คำว่า pre-order นะครับคำว่า pre-order แต่คำว่า dropship บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ dropship ก็จะคล้ายๆกับ pre-order นะครับ แต่ต่างกันที่ว่า dropship เนี่ยจะจะสบายกว่านิดนึงจะสบายกว่า pre-order นิดนึง ก็คือถ้าคุณทำแบบ dropship แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณให้โรงงานหรือซัพพลายเออร์ส่งของให้ลูกค้าโดยตรง โดยที่เราไม่ต้องแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเอง วิธีการนี้เนี่ยเรียกว่า dropship แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแบบสมบูรณ์แบบนะครับอ่าอันนี้คือผมจะพูดแบบคร่าวๆแบบสรุปสรุปสรุปให้คนที่มาใหม่ คนที่ไม่คุ้นเคยได้ฟังและได้เข้าใจคำว่า dropship คืออะไรนะครับ วิธีการแรกคือคุณต้องเลือกขายแบบ dropship ก่อนนะครับ มันจะเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ไม่อยากลงทุนเงิน เหมาะกับคนที่ไม่อยากตุนสินค้า ไม่อยากสต็อกของอ่ะนะครับ เหมาะใครอีก เหมาะคนที่อยากมีเงิน อยากมีรายได้ ไม่ชอบความเสี่ยงอ่านะครับทำไมถึงไม่ชอบความไม่ทำไมถึงไม่เสี่ยง เพราะว่าเราไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องซื้อก่อน ขายได้แล้วค่อยไปสั่ง ก็ไม่ต้องเสี่ยงเห็นไหมครับ เอาสามข้อนี้คุณก็คุ้มแล้วนะครับ จริงๆแล้วประโยชน์มันมีมากมาย เหมาะคนขี้เกียจด้วยนะครับ dropship เนี่ยเหมาะมากคนขี้เกียจ ซึ่งมันก็ตรงกับตัวผม ซึ่งผมขี้เกียจ ไม่ไม่ชอบมานั่งแพ็คของอ่ะ ไม่ชอบมานั่งแพ็คแพ็คแพ็คของ ไม่ชอบไปส่งของเองเงี้ย ซึ่งผมเป็นแบบนั้นนะครับ อ่า ก็ ก็คืออันนี้คือมันจะเหมาะคนเหล่านี้ที่ผมบอกนะครับ ถ้าคุณชอบแบบนี้ คุณมาขาย dropship เลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มันไม่ยากนะครับ ไม่เหมือนก่อน เมื่อก่อน dropship เป็นสิ่งใหม่นะครับ คนไทยไม่รู้จักเลย สมัยก่อนนี้ต้องไปขายบน eBay ขายบน eBay เท่านั้น หรือ Amazon เท่านั้น อย่างเงี้ย dropship นะครับ เมืองไทยยังไม่มี ปัจจุบันนี้ dropship ในเมืองไทยได้นะครับ ผมบอกเลยทำในเมืองไทยเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปเริ่มต้นบน eBay และ Amazon ก็ได้นะครับ สามารถ dropship ในเมืองไทยได้ เพราะผมทำอยู่และทำมานานพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้ข้อสอง วิธีสอง เมื่อคุณเลือกวิธีการขายแบบ dropship แล้ว คุณรู้แล้ว คุณจะต้อง คุณไม่อยากขายแบบสต็อกแล้วนะครับ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องซื้อก่อน ไม่ต้องมาเอาของมาตุน อ่า ไม่ต้องลงเงินนะครับ คุณรู้หลักการแล้ว คุณอยากทำแบบนี้ละ วิธีที่สองคือคุณไปหา หาสินค้า หรือหาซัพพลายเออร์ หรือหาโรงงาน หาก็คือหาแหล่งสินค้านั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อสอง คุณต้องหาแหล่งสินค้า หาซัพพลายเออร์ ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับ มันมันไม่ใช่เรื่องยาก พูดให้ตรงประเด็นเลย คุณไม่ต้องไปขับรถหา ไม่ต้องไปเดินหาอีกต่อไป หาบนคอมพิวเตอร์นี่แหละ หาบนมือถือนี่แหละ ก็คือหาบน website หาบนออนไลน์ ปัจจุบันนี้มีสินค้ามากมาย ให้เราช็อปบนออนไลน์นะครับ ผมให้ทำ dropship เบ็ดเสร็จบนออนไลน์ ผมจะแนะนำสิ่งที่ผมทำอยู่ไปแล้วกันนะครับ เอาอย่างนี้เลยง่ายๆ สรุปสรุป ก็คือปัจจุบันผม dropship จาก website AliExpress website ชื่อ aliexpress dot com นะครับ เป็น website จากเมืองจีน สินค้ามากมาย ราคาไม่แพง คุณภาพดี นะครับ คุณหาแหล่งสินค้าจากเว็บนี้ หาซัพพลายเออร์ หาโรงงานจากเว็บนี้ เมื่อคุณได้สินค้า คุณก็มีสินค้ามาขายเรียบร้อย แต่คุณยังไม่ต้องซื้อก่อน คุณเอามาขายก่อน ขายได้ค่อยกลับไปซื้อ นี่คือหลักการ dropship นะครับ ก็ผ่านไปสองข้อง่ายๆ แค่นี้เอง นี่คือหลักการนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งมันขาดไม่ได้ข้อสามนี้นะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้ได้เห็นมากขึ้นนะครับ ถ้าคนอื่นเขาได้ประโยชน์ เขาได้ฟังแล้วเขาได้ไปทำลงมือทำแล้วเขามีรายรับนะครับ มันก็จะเป็นกุศลสำหรับคนแชร์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ วิธีที่สามก็คือแหล่งขายนะครับ แหล่งขายในเมืองไทยนี่แหละนะครับ ขายเมืองไทย ขายที่ไหนนะครับคำตอบคือก็ขายบนออนไลน์ ก็จะผมจะแบ่งเป็นสองประเภทแล้วกัน ประเภทหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกล้องนะครับ กับประเภทชอบออกออกกล้องได้อ่ามีสองสองข้อแค่นี้ ถ้าไม่ชอบออกกล้อง ก็ขายบนแพลตฟอร์มที่ชื่อ Shopee Lazada อ่า Shopee แล้วกัน Shopee Lazada ไม่แนะนำ เพราะ Lazada ไม่ไม่อำนวยให้ทำ dropship นะครับ ขายบน Shopee ขายบน Facebook อ่าบอก Shopee Facebook แล้วอีกที่หนึ่งก็คือ website ส่วนตัวก็เป็นสามแหล่ง อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกล้อง แล้วคนที่ชอบออกกล้องสามารถออกกล้องได้ก็คือเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่เพิ่มมาที่คือคุณไลฟ์สดบน Facebook ขาย อ่า ถ้าเนี้ยคุณจะได้เปรียบขึ้นมากเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณทัศน์นะครับยินดียินดีต้อนรับครับ อย่าลืมกดกดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ใครเข้ามานะครับ กดกดหัวใจกดแชร์ให้ก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้เปิดให้เปิดการมองเห็นนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ จะได้ประโยชน์มากขึ้น แบ่งปันไปให้คนอื่นเขาได้ได้เห็นได้ได้ฟังนะครับ แล้วเผื่อเขาได้เอาไปทำประโยชน์แล้วสร้างเป็นรายได้ มีอาชีพก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็คุณก็มีแหล่งขายแล้วนะครับ ปัจจุบันผมทำ dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมขายทุกที่ ผมขายหมดเลยทั้ง Shopee ทั้ง Lazada อ่า Lazada ก็คือขายได้ แต่เป็นแบบที่สต็อกนะครับ เป็นแบบที่สต็อก แต่ถ้า Shopee ก็คือขายแบบ dropship ได้แบบสต็อกด้วยผสมกันนะครับ Shopee เขาให้ เราสามารถขายแบบ แบบ dropship หรือแบบ pre-order เนี่ย ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าคุณมีสินค้าร้อย ร้อยตัว เขา Shopee ให้โอกาสคุณทำ dropship ได้ สิบ ชิ้นนะแบบนี้นะครับ ก็ยังดีถูกไหมครับ แล้วก็ Facebook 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 Page ถ้าคุณมีเพจคุณก็สร้างช็อปบนเพจ คุณก็เอาขึ้นขายบน Facebook อีกที่หนึ่งคือ website ส่วนตัวซึ่งผมได้เกริ่นไว้แล้ว ผมขายทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลย ทุกที่นะครับ แล้วที่ผมบอกเลยนะครับ ที่มีรายได้ดีที่สุดคือ website ส่วนตัว มีรายได้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณเริ่มแรก คุณก็ไปเริ่มขายบน Shopee ขายบน เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับ เพราะคุณ website มันใช้เวลา นะครับ มันจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ ให้ website คุณติด Google เมื่อไหร่นั่นแหละ คุณถึงจะทำรายได้จาก website มากมายนะครับ ทีนี้ผมทำ website เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับ สินค้าผมเว็บผมเนี่ยมันติด Google เรียบร้อยแล้ว ติด Google แบบธรรมชาติแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะดีกว่าแบบเสียตังค์ ถ้าคุณเสียตังค์ถ้าคุณไม่จ่าย เดี๋ยวมันก็จะไม่ติด website ต้นๆ แต่ถ้าคุณ ทำให้มันติด Google แบบ ธรรมชาติ มันจะติดแบบยั่งยืนนะครับ มันจะติดแบบยั่งยืน คนค้นหาสินค้าของที่คุณขาย เขาจะเจอเราก่อนไง นะครับ มาเจอเราก่อน ธรรมชาติของคนซื้อ เขาจะหาของเขาไปค้นใน Google ถึงแม้ตอนนี้มันมีอะไรเข้ามา มี website มีโซเชียลต่างๆ Google ก็ยัง ยังคงติดอันดับหนึ่งในการค้นหาอยู่ดีนะครับ คนค้นหาสินค้าค้นหาอะไรเนี่ย เขาก็จะไปค้นหาใน Google นะครับ เพราะฉะนั้น Google คนยังใช้อยู่นะครับ คนยังใช้อยู่ เพราะฉะนั้น ที่ผมบอกว่าให้มี website อันนี้คือผลถ้าคุณมี website แล้วเนี่ยผลก็คือมันจะติดเว็บติด Google โดยอัตโนมัติ แล้วคุณจะทำเงินจาก website ได้ มากมายนะครับ นี่แหละ ครบถ้วนสามขั้นตอน คุณทำแบบนี้ แล้วคุณก็จะเป็นเสือนอนกินได้อย่างสบายๆ โดยที่ คุณยังไม่ต้องลงทุน คุณไม่ต้องลงทุนด้วยซ้ำไป คุณไม่เหนื่อยด้วย ถูกไหมครับ คุณไม่ต้องสต็อกของ ไม่เหนื่อย ไม่ปวดหัว ไม่เครียด ในการขาย นะครับ เปรียบเทียบคนที่สต็อกของ นะครับ คุณต้องสั่งมาเป็น มันต้องมันต้องสั่งมีจำนวนน่ะถ้าคุณสต็อกเนี่ย คุณต้องสั่งมีจำนวนเข้ามาละแล้วถ้าเกิดคุณขายสินค้าไม่ได้ไม่ได้หนึ่งอย่าง คุณขายสองอย่างสามอย่างถึงสิบอย่าง คุณก็จะรู้เลยว่าเดี๋ยวบ้านคุณเนี่ยมันก็จะมีของเต็มไปหมดละละเกะละกะนะครับ ผมจะเข้าใจเลยนะคนที่ขายแบบสต็อกนะครับ สวัสดีครับแม่หน่อยนะครับยินดีต้อนรับครับ คนยังใช้ Google ใช่ครับ ต้องมี website ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่เป็นเสือนอนกินครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ขายแบบ dropship ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ได้รายได้แบบสบายๆนะครับ ยิ่งปีที่แล้ว หกสาม มีโควิด ผมบอกเลยว่าขายออนไลน์ ผมขายแบบ dropship นะครับ ขายดีมากกว่าปกติหลายเท่าตัวนะครับ หลายเท่าตัว แล้วมาบัดนี้โควิดมาอีกแล้ว ปีหกสี่ ปีหกสาม ขายถล่มทลาย ปีหกสี่ โควิดมาอีกแล้ว ใครไม่ทำออนไลน์เนี่ย เสร็จนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับ เสร็จแน่นอน แล้วถ้าใครทำออนไลน์ ยังไม่รู้ไปไปยังไงนะครับ ทำแบบผมนะครับ หนึ่งไม่เสี่ยง สองไม่ต้องลงทุน สามไม่ต้องสต็อก คุณขายแบบขี้เกียจขี้เกียจได้นะครับ ทำได้ ผมทำได้ ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องทำได้นะครับ แล้วก็เลยจะมาบอกว่าถ้าใครสนใจวิธีการแบบนี้ที่ผมทำขายแบบ dropship ขายบน website นะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์ สอนการขายแบบ dropship โดยเอาสินค้าจาก website AliExpress นะครับ ถ้าใครดูไลฟ์นี้เนี่ย ผมก็จะให้ราคาพิเศษจากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คอร์ส dropship ผมจะลดให้เหลือ เพียง สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครดูไลฟ์นี้นะครับ แล้วถ้าใครอยากมีแหล่งขายเป็น website ส่วนตัว ผมก็มีคอร์สออนไลน์สอนเช่นเดียวกันนะครับ ราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในไลฟ์นี้จะให้ราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณก็จะมี website สำเร็จรูป แล้วคุณก็จะมีแหล่งขาย คือคุณจะมีพร้อมเลยทั้งเอาสินค้ามาขายแบบ dropship นะครับ คุณมีสินค้ามาขายแบบ dropship เป็นแล้ว แล้วคุณก็มีแหล่งขายเป็น website สำเร็จอีกหนึ่งแหล่ง ก็เรียกว่าสมบูรณ์ มีทั้งสินค้ามีทั้งแหล่งขาย คุณก็จะทำเงินได้แบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะสอนเทคนิคต่างๆ ที่จากประสบการณ์ตรงนะครับ คุณจะเป็นแบบจับมือทำนั่นแหละ จับจากศูนย์เลย คุณเริ่มจากศูนย์น่ะ รับรองคุณก็จะขายแบบ dropship เป็นและขาย แล้วก็จะมีหน้าร้าน website เป็น และคุณก็จะขาย dropship ขายบน website แบบผมทำเป็นนะครับ ผมขาย dropship บน website ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ข้อดี website ก็คือ มันจะไม่มีข้อจุกจิกยุ้มยิ้ม เหมือน Shopee เหมือน Lazada เหมือน Facebook ไม่มีใครมากวนใจเรื่องนโยบายต่างๆนะครับ Shopee ก็จะมีนโยบายนู่นนโยบายนี่นะครับ dropship ได้ไม่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าต้องแบบนั้นแบบนี้ตั้งชื่อแบบนั้นต้องตั้งทุกสิ่งทุกอย่างตั้งค่าขนตั้งขนส่งแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นได้แบบนี้ไม่ได้ปวดหัวครับ ถ้าคุณขายบน website คุณกำหนดนโยบายเอง ไม่มีใครมาปิดกั้นการมองเห็นไม่มีใครมา กำหนดนโยบาย ไม่มีใครมาสร้างกฎเกณฑ์กับเรา เราเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์เอง ผมขายบน website ร้อยเปอร์เซ็นต์ dropship สบาย สุดๆนะครับ สบายใจสุดๆ ผมเป็นคนกำหนดนโยบายเองบน website นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้กำหนดนโยบาย เราก็เป็นคนกำหนดเกมเอง ถูกไหมครับ มันจะดีแค่ไหน คุณทำเงินได้กำไรดี แล้วคุณก็เป็นผู้กำหนดเกมเอง กำหนดนโยบายเอง มันยิ่งกว่าเสือนอนกินนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาลงเรียนกันได้ ผม ผมถ่ายทอดหมดนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ ผมก็จะบอกหมดนะครับ โอเคก็ครับ ณ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันทำงานเริ่มแรกของปี ของปีเลยอ่ะ ปีหกสี่เนี้ย แล้วดูแนวโน้มแล้วโควิดน่าจะอีกยาวไกล อีกยาวนาน ปีหกสามได้เห็นประจักษ์แล้วว่าออนไลน์มันบูมมากในเมืองไทย ปีหกสี่ผมเชื่อเลยออนไลน์มันจะบูมยิ่งกว่าปีหกสาม ใครไม่ทำออนไลน์เสร็จนะครับ แล้วก็จะพลาด แล้วก็เสียโอกาสการทำเงินอย่างมหาศาลนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าคุณอยู่บนออนไลน์ คุณจะทำเงินได้มากมาย หลายสิบเท่ากว่าปกติ ถ้าปีที่แล้วคุณทำออนไลน์แล้ว ปีนี้คุณจะทำได้อีกหลายเท่าเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามานะครับ แล้วก็กดหัวใจกดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ